ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คของ Ohlins นะครับ ติดตั้งใน CB500X นะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับสำหรับปี 2023 นะครับ ที่มีในสต็อกนะครับ หมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ อีกทีหนึ่งก็เป็น ปีหน้าหลังปีใหม่เลยนะครับ ใครอยากได้ก็สั่งจองได้นะครับ ก็ อยู่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ผมก็ปรับเซตให้นะครับ ตามมาตรฐานของ Ohlins นะครับ ลูกค้าก็นำไปติดตั้งในรถเองได้ไม่ยากนะครับ หรือว่าให้ช่างที่ จังหวัดของท่านติดตั้งให้นะครับ ช่างที่ได้รับการ training นะครับ จากโรงงาน Ohlins ถือเป็น specialist ด้านโช้คอัพนะครับ ทุกๆคนที่เข้าไป train ที่โรงงานนะครับ จะมีใบ cer เหมือนของผมนะครับ ใกล้ที่ไหนก็ ติดต่อได้นะครับ ถ้าอยู่รังสิตหรือว่าต้องการจะให้ผม ดูแลนะครับ ปรับเซตให้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ทางช่องทางทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้ใน TikTok ก็ได้นะครับ ทักมานะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเคอรี่ให้นะครับ ภายในวันนี้เลยนะครับ ในกล่องก็ มีคู่มือนะครับ มีประแจ มีใบรับประกันนะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีจากโรงงาน Ohlins Thailand นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ